เมื่อเดินไปลับตาหน่อย พระองค์คงไม่ฉันอาหารอันสกปรก อันหยาบคาย ไม่ประณีตของเรา พระองค์คงจะโยนทิ้งให้สุนัขกิน ให้อีกากินบ้าง พระองค์ก็คงจะอุ้มบาตรขึ้นไปเสวยที่บ้าน คหบดีมหาศาล พระมหาศาล หรืออำมาตย์เสนาบดีในนคร นางคิดอย่างนี้ พระองค์หยุดกึกเลย อานนท์ เราจะสงเคราะห์คนยากไร้ เธอจงปูผ้านิสีธนะลง พระอานนท์ก็เอาผ้าปูนิสีธนะลงใต้ต้นไม้ พระศาสดาก็นั่งลงเปิดบาตร ก็เอาข้าวจี่ดำๆของนางนั่นแหละ เอามากัดกิน นางได้มองเห็นนี่ดีใจ ดีใจล้นพ้น ดีใจจนช็อกจนตาย ไอ้ที่ตายนี่ไม่ได้ตายทิ้งตายขว้าง ตายด้วยความดีใจ ฉับพลันนั้นเอง เมื่อบุรุษมีกำลังคู้แขนเข้า แล้วก็เหยียดแขนออก นางไปอุบัติเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดุสิต ดุสิตแปลว่า อิ่ม ผู้ใดอิ่มอก อิ่มใจในคุณงามความดีของตนเอง คิดแล้วก็ปลื้มใจที่ได้กระทำ ดีใจ อิ่มใจจนถึงวันตาย ผู้นั้นจะไปเกิดสวรรค์ชั้นอิ่ม ดุสิโต แปลว่า ผู้อิ่ม ไปอยู่สวรรค์ชั้นเป็นที่อยู่ที่จอดของพระโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้ในวันข้างหน้า พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ก็อยู่สวรรค์ชั้นนั้น ผู้ใดไปขึ้นถึงสวรรค์ชั้นนั้น เวลาหมดบุญจากนั้นก็มาเกิดในโลก พร้อมกับพระศรีอริยเมตไตร ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมปรารถนาถ้าจะอยู่ในสวรรค์ชั้นชกามาพจร ก็ขอให้อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต อยู่กับพระโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้ในวันข้างหน้า ดีใจตาย